ไปที่จังหวัดเพชรบุรีมีการตรวจสอบการทำงานของคนต่างด้าวนายจ้างสถานประกอบการป้องกันการลักลอบนำแรงงานต่างด้าวเข้าเมืองแบบผิดกฎหมายนะครับแล้วก็มีการสกัดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ด้วย นายณัฐพัฒน์กรกุมนักวิชาการแรงงานปฏิบัติการสำนักงานจัดหางานจังหวัดเพชรบุรีและคณะทำงานครับลงพื้นที่ตรวจสอบการทำงานของคนต่างด้าวและนายจ้างสถานประกอบการ สิบเอกวันลบแจ่มจำรัดเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพไร่หวานนะครับก็ได้อธิบายถึงการรับเรื่องร้องเรียนจากชาวบ้านผ่านทางศูนย์ดำรงธรรม ว่ามีแรงงานพม่าซึ่งอยู่ในพื้นที่เนี่ยค่อนข้างมากแล้วก็มีความกังวลใจนะครับเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ถ้าหากว่าเป็นแรงงานที่เข้ามาอย่างไม่ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยก็อาจจะเกิดคลัสเตอร์การแพร่ระบาดได้ก็ได้มีการเร่งติดตามตรวจสอบข้อเท็จจริงทั้งการเข้ามาอยู่ในพื้นที่การอาศัยตามหอพักต่างๆซึ่งจากการตรวจสอบการสำรวจครั้งนี้ก็ทราบว่าแต่เดิมเนี่ยส่วนใหญ่เป็นหอพักนักศึกษา พอพอ มีนักศึกษาเข้าพักนะครับอพอไม่มีนักศึกษาเข้าพักเนี่ยมีแรงงานมาขอเข้าพักก็ต้องเปิดให้พักอาศัยเพื่อความอยู่รอดของหอพักเองภายใต้ข้อปฏิบัติกรมควบคุมโรคนะครับ ส่วนทางด้านของนายณัฐพัฒน์กรกุมซึ่งเป็นนักวิชาการแรงงานปฏิบัติการสำนักงานจัดหางานจังหวัดเพชรบุรีบอกว่าการลงพื้นที่ตรวจสอบการทำงานของคนต่างด้าวเพื่อการตรวจสอบปราบปรามดำเนินคดีคนต่างด้าวที่ลักลอบทำงานป้องกันการลักลอบนำแรงงานต่างด้าวเข้าเมืองผิดกฎหมายซึ่งก็มีความสุ่มเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยการตรวจนะครับก็เพื่อดูใบอนุญาตทำงานควบคุมการทำงานคนต่างด้าวว่ามีใบอนุญาตทำงานถูกต้องหรือไม่และขณะเดียวกันครับก็ออกตรวจเรื่องของโควิด สิบเก้า รวมทั้งมีการให้คำแนะนำนะครับก็ที่พบเนี่ยไม่มีแรงงานผิดกฎหมายแรงงานทุกคนมีใบอนุญาตทำงานถูกต้องตามกฎหมายนะครับในครั้งนี้